สวัสดีท่านผู้ชมแฟนมวยทั่วโลกครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฮไลท์ความเดือดจากศึก ONE Lumpinee 129 ที่จะระเบิดความมันในวันศุกร์ที่ 17 ตุลาคมนี้ถ่ายทอดสดจากเวทีลุมพินี รามอินทรา ส่งตรงสู่ 195 ประเทศทั่วโลกครับ ในค่ำคืนนี้คู่เอกของรายการคู่ที่ทุกคนจับตาคือ มวยไทยพิกัด 165 ปอนด์ระหว่างเต็งหนึ่งแฟร์เท็กซ์นักสู้มากประสบการณ์วัย 33 ปีจากนครสวรรค์ ปะทะกับทุนมินออง ดาวรุ่งวัย 19 ปีจากเมียนมาผู้มาแรงในเวที ONE Lumpinee ข้อมูลเบื้องต้นจากทั้งสองฝ่ายที่น่าสนใจมีดังนี้ เต็งหนึ่งแฟร์เท็กซ์วัย 33 ปี เขาคืออดีตแชมป์มวยรอบไทยไฟท์มีประสบการณ์ในสังเวียนอาชีพยาวนาน ผลงานใน ONE ขณะนี้ลงไฟต์มาแล้ว 3 ครั้ง ชนะ 1 แพ้ 1 และอีก 1 ไฟต์ไม่ออกผล เคยรับโบนัสการแสดงยอดเยี่ยม 350,000 บาทมาแล้ว 1 ครั้ง ในการชกครั้งล่าสุด ONE Lumpinee 121 วันที่ 22 สิงหาคมที่ผ่านมา เขาแพ้น็อกยก 2 ให้มักซิม บักทินจากรัสเซีย ครั้งนี้เต็งหนึ่งตัดสินใจลดรุ่นมาอยู่ที่พิกัด 165 ปอนด์เพื่อลดช่องว่างด้านรูปร่าง และหวังเก็บแต้มกู้ความมั่นใจ ทุนมินอองวัย 19 ปี ดาวรุ่งฟอร์มแรงที่โชว์ฝีมือโดดเด่นในเวที ONE Lumpinee ลงโชว์ทั้งหมด 4 ไฟต์แล้ว 2 ไฟต์แรกชกในรุ่นเฟเธอร์เวทหรือ 145 ถึง 155 ปอนด์ ก่อนที่ 2 ไฟต์หลังจะขยับขึ้นเป็น 158 และ 160 ปอนด์ ผลงานล่าสุดใน ONE Lumpinee 110 30 พฤษภาคม เขาชนะ TKO ฉัตรเพชรในยกที่ 2 และได้โบนัส 350,000 บาทครั้งแรก มีความเร็ว แข็งแรง และมีการต่อยเป็นชุดที่อันตราย ทำให้ถูกจับตามากขึ้น วิเคราะห์เจาะลึก จุดแข็ง จุดอ่อน และรูปเกมที่คาด เต็งหนึ่ง จุดแข็ง มีประสบการณ์สูง รู้หลักมวยไทยครบเครื่อง ทั้งการยืนคุมจังหวะ การเข้าทำในเชิง และการใช้ศอกและท้ายทอย มีพลังหมัดเตะที่บีบคั้นคู่ต่อสู้ได้ดี เมื่อน้ำหนักสมผลต่อพละกำลัง เต็งหนึ่งความเสี่ยง อายุ 33 ปี อาจช้ากว่าและฟื้นตัวช้ากว่าเมื่อเทียบกับนักสู้รุ่นเด็ก เพิ่งแพ้ยกไวในไฟต์ล่าสุด อาจมีผลต่อสภาพจิตใจและความมั่นใจ การลดน้ำหนักลงมาอาจกระทบสภาพร่างกายและคาร์ดิโอถ้าไม่จัดการดี ทุนมินออง จุดแข็ง อายุน้อย มีความสด ความเร็ว และการออกหมัดคอมโบที่ต่อเนื่อง ฟอร์มใน ONE กำลังขึ้น มีกำลังใจและโมเมนตัมจากการชนะ TKO ครั้งล่าสุด ปรับพิกัดน้ำหนักได้หลายครั้ง แสดงความยืดหยุ่นของร่างกาย ทุนมินอองความเสี่ยง อายุยังน้อย ประสบการณ์ในระดับสูง เช่น การเจอมวยวัยเก๋าที่มีเชิงอย่างน้อยกว่า เมื่อเจอคู่ชกที่ใช้เชิงดักจังหวะ หรือจับในคลินช์อาจเสียเปรียบเชิงตามประสบการณ์ รูปเกมที่คาด เต็งหนึ่งจะพยายามใช้เชิง วางจังหวะ เข้าทำระยะกลางใกล้ ใช้ศอกและเข่า คุมเกมในคลินช์เพื่อชะลอความเร็วของทุนมินออง ทุนมินอองจะพยายามใช้สปีด เดินเข้าออก ทำคอมโบต่อเนื่อง รัวหมัดและเตะเพื่อพยายามทำลายจังหวะและความมั่นใจของเต็งหนึ่งตั้งแต่ยกต้นๆ ปัจจัยสำคัญที่ตัดสินผลชกนี้มี 3 ข้อหลักได้แก่ 1. การจัดการน้ำหนักของเต็งหนึ่งหลังจากลดรุ่น ถ้าเขาทำได้ดี พละกำลังยังคงอยู่ จะเป็นตัวแปรสำคัญ 2. ความสดและโมเมนตัมของทุนมินออง ถ้าเขาเข้าจังหวะได้เร็ว มีโอกาสปิดเกมตั้งแต่ยกต้นๆ 3. การใช้เชิงและการคลินช์ ถ้าเต็งหนึ่งจับเกมเชิงได้ และบังคับอยู่ในคลินช์บ่อยๆ จะลดประสิทธิภาพคอมโบของทุนมินออง ใครมีโอกาสชนะ ความเห็นเชิงวิเคราะห์ ถ้าต้องฟันธงจากข้อมูลที่มีทั้งสถิติและโมเมนตัมตอนนี้ ผมให้ทุนมินอองมีโอกาสชนะมากกว่าเล็กน้อย เหตุผลหลักคือ ทุนมินอองอายุน้อยกว่า มีความสดและความเร็วที่สามารถกดดันได้ตั้งแต่ต้น ฟอร์มล่าสุดของเขาใน ONE แสดงให้เห็นว่าเขามีพลังการจบ และได้รับโบนัสการแสดงที่โดดเด่นทำให้เขามีความมั่นใจสูง แม้เต็งหนึ่งมีเชิงและพละกำลัง แต่การลดน้ำหนักลงมาอาจเป็นตัวแปรเสี่ยง ถ้าเต็งหนึ่งไม่ได้ฟื้นตัวเต็มที่ หรือสูญเสียคาร์ดิโอระหว่างไฟต์จะเปิดช่องให้ทุนมินอองใช้ความเร็วและสภาพร่างกายที่ดีกว่าเคลื่อนทำแต้ม หรือจบได้ อย่างไรก็ตาม หากเต็งหนึ่งสามารถควบคุมจังหวะได้ ใช้คลินช์ดักจังหวะ และชาร์จพลังได้จริง ความเป็นไปได้ที่เต็งหนึ่งจะชนะด้วยเชิงและพลังยังคงมีอยู่สูง ผลอาจเป็นการชนะคะแนน หรือการชนะน็อกด้วยการใช้พลังเมื่อเจอยืนใกล้ สรุปเชิงความน่าจะเป็นแบบกว้างๆ ทุนมินออง โอกาสชนะประมาณ 55-60%ตามโมเมนตัมและความสด เต็งหนึ่ง โอกาสชนะประมาณ 40-45%ถ้าจัดการน้ำหนักและเชิงได้ดีจะพลิกสถานการณ์ได้ คำแนะนำเชิงยุทธศาสตร์สำหรับทั้งสองฝ่าย ถ้ามีโค้ชฟังอยู่ สำหรับเต็งหนึ่ง เน้นการรักษาคลินช์ให้บ่อยขึ้น เพื่อลดจังหวะคอมโบของทุนมินออง วางแผนการใช้พละกำลังเป็นช่วงๆ ไม่ให้ระเบิดพลังตั้งแต่ต้น ยึดจังหวะกลางยกแล้วคุมเกมไปจนถึงยกท้ายๆสำหรับทุนมินออง ไม่ต้องใจร้อน เดินจังหวะไวแต่คุมระยะ อย่าเข้าไปให้เต็งหนึ่งคลินช์จนตัดจังหวะได้บ่อย มองหาช่องเป๋าหรือช่องว่างจากการลดน้ำหนักของเต็งหนึ่งเพื่อรัวคอมโบและหาจังหวะปิดเกม
มาที่คู่รองของรายการ เพชรลำพูนหมวดดับลำปาง มวยอาวุธเฉียบคมวัย 28 ปีจากลำพูน หวนคืนสังเวียนล่าชัยต่อเนื่อง พบกับอายัดเอาบัตนักสู้หมัดดุดันวัย 24 ปีจากอิรัก ในกติกามวยไทย 126 ปอนด์ เพชรลำพูนถือเป็นหนึ่งในนักสู้ขาประจำของศึก ONE Lumpinee โดยผ่านสังเวียนนี้เป็นแล้ว 10 ไฟต์เก็บชัยชนะได้มากถึง 7 ครั้ง พร้อมกวาดโบนัส 350,000 บาทกลับบ้านอีก 4 ครั้ง โดยผลงานล่าสุด เขาสามารถปิดเกมน็อกปตักนินซินบีมวยไทย ได้อย่างสวยงามในศึก ONE Lumpinee 119 เมื่อวันที่ 8 สิงหาคมที่ผ่านมา รอบนี้เพชรลำพูนที่กำลังอยู่ในฟอร์มร้อน เตรียมขนอาวุธครบมือมาดับความแกร่งของอายัด บวกสถิติเก็บชัย 2 ไฟต์ต่อเนื่องให้ได้ ทางฝั่งอายัดเข้ามาโชว์ฝีมือตั้งแต่ศึก ONE Lumpinee 2 เมื่อเดือนมกราคม 2566 จนถึงตอนนี้ผ่านไปแล้ว 4 ไฟต์ทำสถิติ2-2 โดยเป็นการเก็บชัยรวดใน 2 ไฟต์หลัง เริ่มจากไล่ทุบชนะคะแนนเอกฉันท์บันนะฮายาชิ จากญี่ปุ่น ในศึก ONE Lumpinee 94 เมื่อวันที่ 17 มกราคม 2568 และล่าสุดโชว์ทีเด็ดกดหมัดขวาเข้าเต็มปลายคาง ปิดเกมน็อกยกแรก เหนือเพชรที่เด็ด 99 ในศึก ONE Lumpinee 112 เมื่อวันที่ 5 กันยายนที่ผ่านมา พร้อมหยิบโบนัส 350,000 บาทก้อนแรกกลับบ้าน ตอนนี้อายัดกำลังคึกตั้งใจล่าแต้มชัยเป็นไฟต์ที่ 3 ติดกัน มาที่คู่เอกภาคอินเตอร์ ประกบ 2 นักสู้ต่างชาติหน้าใหม่มาดวลกันระหว่าง เฟอร์กัส สมิธ มวยหนุ่มวัย 19 ปีจากอังกฤษ ปะทะกับซาราน อาเวซาบี กำปั้นวัย 24 ปีจากเยเมน ในกติกามวยไทย 116 ปอนด์ เฟอร์กัส เจ้าของส่วนสูง 170 เซนติเมตร เตรียมเปิดตัวในศึก ONE Lumpinee โดยพกดีกรีแชมป์ Road to ONE อังกฤษมาด้วย โดยได้รับการันตีจากเพื่อนร่วมค่ายรุ่นใหญ่อย่างเลียมแฮร์ริสันว่า เป็นนักสู้สายเลือดใหม่ ที่มีแววจะได้ก้าวขึ้นเป็นซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกใน ONE ขณะที่ซาราน เป็นจอมบู๊ที่เชี่ยวชาญทั้งในกติกามวยไทยและคิกบ็อกซิ่ง ผ่านการแข่งขันในระดับทวีปเอเชียมาอย่างโชกโชน โดยศึกนี้ถูกมองว่าเป็นพิสูจน์ฝีมือของดาวรุ่งที่น่าจับตาว่าใคร จะได้ไปไกลบนเวทีเส้นทางสู่ระดับโลกสำหรับโปรแกรมการแข่งขันทุกคู่ศึก ONE Lumpinee 129 คู่เอกเต็งหนึ่งแฟเทค versus ทุนมินออง มวยไทย 165 ปอนด์ คู่รองเพชรลำพูนหมวดดับลำปาง versus อายัดเอาบัตร มวยไทย 126 ปอนด์ แหลมสิงห์สอเดชพันธ์ versus คาซานซาโลมอฟ มวยไทย 126 ปอนด์ บาซิลเอกเมืองนนท์ versus ซูฟิอานเมจูบี มวยไทย 130 ปอนด์ สมานชัยสอสมหมาย versus ตำนานไทยพีเคเล็กเฟิร์สเฮาส์มวยไทย 122 ปอนด์ เพชรชากริตแกวินยิม versus ยอดอนุชาเอกปัตตานี มวยไทย 120 ปอนด์ เฟอร์กัสสมิธ versus ซารานอาเวซาบี มวยไทย 118 ปอนด์ คัมพีเทวดาสิทธิกุล versus ฮัมซัตราชิด มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135-145 ปอนด์ ยูเซฟ เฮมาติ versus เคนันไบรามอฟ มวยไทย 160 ปอนด์ ฮาเหลงออม versus ฮารุยุกิ ทานิสึ มวยไทย 117 ปอนด์ อลาสแดร์โวเดอร์ส versus อาซาดเบก เออร์คินอฟ การต่อสู้แบบผสมผสานรุ่นแบนตัมเวท 135-145 ปอนด์ มาวินกีรันเต้ vs อาลีอาฟุก การต่อสู้แบบผสมผสาน 128 ปอนด์